สามสองหนึ่งตืดตืด
พร้อมยัง
มาค่ะแม่ ต่อไปเป็นป้ายแอปเปิลนะคะ
ตั้งอะไรพี่
สามพันห้า
ราคาสามพันห้าค่ะ
ใช่เหรอพี่สี่พันนะ
เท่าไหร่
สามห้า
สี่พัน
อ่ะ
<laughs> เท่าไหร่สามห้าหรือสี่พัน
ในใบสามห้านะ
ลูกค้าดูขอเช็คราคาแป๊บนึงนะคะ สามห้าลูกรีวิวเหลือสามสาม
สามพันห้า
ราคาสามห้านะคะลูกค้า ลูกเหรอ
มาฟังนะจ๊ะ
ลูกรีวิว โอ้ยเสียงหาย ลูกรีวิวเหลือสามสามค่ะแม่
เฮ้ยได้อยู่พา
ได้เหรอพี่
ได้ได้
จริงๆแล้วนี่คือตัวมัม
สวยมาก
<laughs>
ค่ะทุกคน
กลางคืนมีวิก
กระเป๋าสานป้ายแอปเปิลค่ะ
อืม
ไปคาฟงคาเฟ่ติดแก้มนิดนึง เออ
คือไป
แป๊บนึงดิกำลังแอคอยู่ นี่แม่
โอ้พาอยากถือใจจะขาด
คือ
โอ้โห
ความมีความชี
นี่อนุมุอนุ
ก็คือรอด กระเป๋าสานนะแม่ป้ายแอปเปิลค่ะนะคะ
ว่า
ปกติอยู่ที่สามห้านะคะ ลูกรีวิวเหลือสามสามค่ะ
เนี่ย
เนี่ยลูกค้างานน่ารักงานจึง ดู
อันนี้อะไรอ่ะ
ว่างเข้าไปตีลังกาได้หนูล้อเล่น
เออลูกค้าสวยมาก
นี่ลูกค้า ความแบบเอ้ยแล้วแล้วคือเข้ากับสีชุดหนูพอดีเลยนะ มาเปิดกระเป๋าสาน ลูกค้า ที่โชว์ลูกค้ายังเนี่ย
โตไปแล้ว
โอ้ยนี่น่ารัก
เออ
ลูกค้า
มีกี่ใบคะ
ไม่รู้เลย
เราเคย
เดี๋ยว
ยังไม่เคยเปิดฮะ
น้ำหนักยี่สิบโล
<laughs> น้ำหนัก ยี่สิบโลเดี๋ยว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 นับให้ได้ไหมลูกค้า
จะหนักให้พี่
เดี๋ยวนะแล้วเดี๋ยวแจ้งใน
เดี๋ยวนับแล้วแจ้งให้ค่ะลูกค้า
อ้าว
แจ้งในเพจนะลูกค้า
น่ารักลูกค้าน่ารักมาก ดูดิ ความน่ารักเป่าสารนะจ๊ะ
น่ารักมากสามพันห้าเท่านั้นนะลูกค้าภายในทุกตัวเลย
เออซื้อเถอะเพราะว่าน่ารักจริง ลูกค้า
ใหญ่ตัวแล้ว
คาเฟ่ไปโรงเรียนอะไรได้หมดเลย
เอ้
จริงๆแล้วนี่เป็นตัวมัมนะคะ อุ๊ยอันนี้น่ารักอะหนูชอบ
ย
หนูชอบอันนี้ หนูชอบอันนี้
เออนี่สวยนี่สวย
น่ารัก แบบความแบบเขาเรียกอะไรอ่ะไม่อยากแบบใส่เยอะน่ารักแบบพกแบบเก๋ๆคาเฟ่
นี่ลูกค้า
นี่ <laughs> พี่พี่ไก่ย่างไหมพี่ ลูกค้าจะอย่างนี้ก็ได้ หรือ จะอย่างนี้ก็ได้ คือเลิศปะ น่ารักกับลูกค้า
นี่ลูกค้าเอาแล้วนะ บอดอันนี้จัดได้เลย
น่ารักมาก
ไม่ทันส่ง นี่สวยอันนี้
เอออันนี้ก็สวย อันนี้ปรับสายได้ค่ะ แล้วก็เป็น
แพนด้า
กระเป๋า
ใส่
น้องแพดเดอร์ก็ถือเขาใช้แบบนี้ไงคะคุณ นี่ อย่างนี้ค่ะ หรือว่าถืออย่างเดียวค่ะ แบบนี้ค่ะ
เฮ้ยนี่สวย
น้องแพนด้านะคะลูกค้าน่ารักมาก
อันนี้รังผึ้ง รังผึ้ง เป็นรังผึ้งมากเลย
ดู อันนี้ก็น่ารักแบบนี้หนูก็มี
เฮ้ย เด็กวัด ไปละลบลบเด็กวัดมาละ
<laughs> เด็กวัด พี่ดูดิมันพี่พาแซวเสียจัดอ่ะ นี่ลูกค้าน่ารักมาก ดู ความแบบ กระเป๋ากระโปรง
เฮ้ยรังผึ้งใหม่ละ
น่ารักลูกค้า
รังผึ้ง
เนี่ยงานแบบคาเฟ่คาใจ
ใหม่ละ
เออ น่ารักลูกค้าดูดิ มันแมทชุดง่ายด้วยนะ แล้วก็ดูเรียบร้อย
เรียบร้อยร้อยเรียบร้อยครับเสร็จโจ
ดูดิ สวยลูกค้าน่ารักมาก
นี่ก็สวยนะ
นี่ค่ะ cross body
ว่าแล้วทำไมเชือกเราหาย
นี่สนะ
นี่ไงอยู่นี่
งานงานสารนี่แพงนะเนี่ย
ใช่ ใช่อย่างเงี้ยแพง หุยก็ตะกร้าสารธรรมดาก็หลายร้อยมาก ลูกค้า ใส่ไอ้พงโอ้ยใส่ กระโปรงเปิด ไอ้พงไอ้แพดได้เลย
นี่อะไรเอ่ยน่ารักมาก ว้าวตายแล้ว
น่ารักลูกค้า
ไว้ไว้มาแล้ว
ว้าวตายแล้ว
พี่บอสเอาพัดลม
ไม่เป็นไรเห็นไม่กี่ร้อยคนหรอก
มันเปิด
สวยวะไม่สวยขนาดนี้วะ
เออ น่ารักนะลูกค้าดูเนี่ย
โอ้ ป้ายห้อยด้วย
ใส่ขวดนมขวดน้ำใส่ใช้ได้หมดเลยนะเนี่ย
โอ้ สองหมื่น
อาหาร
เก้าพันเก้าร้อยเยน
ลูกค้าน่ารักมาก ความดีเทล
โอ้ แพงขนาดเลย
มันไกลกล้องไปไหมพี่
แพง
ไม่ค่ะ
สวยมาก
ปลายด้วยนะนี่
จริงๆแล้วมันคือ
ขาย
<laughs> ลูกค้าน่ารักอะ
แต่ต่อนะเปล่าเฮ้ยรังผึ้งใหม่แล้ว
ลูกค้า F หน่อยจะ F ต่อ
สวยนะนี่
ดูสิลูกค้า น่ารักมาก หัวใจ ดู ลูกค้า
อืมอันนี้ก็สวยนะเนี่ยเออ
ฉันจะไปจ่ายตลาดก็ได้
นี่ สวย
เอออะดูสิลูกค้า ความน่ารักความจึ้ง ดูดิ อย่างนี้ก็ได้ โอ้โอ้โอ้หรือว่าแบบนี้ก็ได้ค่ะ cross body
โอ้นี่ก็สวย
ลูกค้าสวยมาก เออ น่ารักก็น่ารักอะไปคาเฟ่เนี่ย ไปคาเฟ่อะ
นี่ด้วย
ลูกค้า อย่างนี้ก็ได้เห็นปะ คือชุดสีขาวใส่นี่คือน่ารักเลย
นี่
ลูกค้าดูดิ น่ารัก
นี่
พอดูดิลูกค้าความจึ้งทำถึงไปเบิ้ลนะคะ กระเป๋ากระเป๋า
ไม่มีใครเอาอ่ะสวยขนาดนี้เป็นของคุณนะจ๊ะปล่อยเลยปล่อยมันกระโดดโอเค
เคปลอดภัยใช่ปะ
ระเบิดมาแค่แล้วกัน
เปิดเปิดทุกใบนี่แปลกๆ
แค่มี
<laughs> น้องหมีน่ารัก
น้องหมีด้วย
สวย
ลูกค้าใส่แพดได้เลย
นี่สวยนี่สวย
ใครชอบแบบใบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้เนี่ย
สวย summer นี่ ลูกค้า ใส่ไปทำงานไปคาเฟ่ขัดใจ
เป่าใครวะทำไมไม่มีสักเหรียญเลยวะ
ดู อ๋อ
รู้ธาตุแท้
ที่เปิดนี่ไม่ได้มาดูความปลอดภัยให้น้องนะ
รู้ธาตุแท้เลย
ดูรู้เลย ดูเหรียญ
<laughs>
เออน่ารัก
เฮ้ยสวยนี่ แอปต่อไม่รอแล้ว
โอ้ดูสิน่ารักอ่ะ
อันนี้ก็
โอ้
พอจะไปซื้อลูกค้าพอจะ
ดู น้องหมู น่ารักมาก
หมูเหรอ
คนเราสามารถมีกระเป๋ากี่ใบก็ได้นะคะลูกค้า
เสร็จแล้วเราก็ยัดกลับขึ้นได้นะ
ดู มาเพราะอันนี้ต้องผูกโบเอาให้ตรงนี้บ้าง ลูกค้าดู ดูดิน่ารักเห็นปะใส่ชุดสีเรียบๆว้าเนี่ยนางเนี่ยน่ารัก
อืม
จริงๆมันไม่ใช่กระเป๋ามันเป็นหมวก
ใส่เลยลงใส่เลย
ลูกค้าดู
แตงโม
น่ารัก
นี่แตงโม
เออ น่ารักอะลูกค้าดูสิ
นี่ก็สวย
ความแบบน่ารักดูใจ
เฮ้ยเด็กวัดเมื่อไหร่จะกลับวัดเนี่ยเฮ้ยฮะเด็กวัดเมื่อไหร่จะกลับวัดเนี่ย
แล้วเหมือนจริง ลูกค้าสามห้าลูกรีวิวเหลือสามสามค่ะแม่
สามสามจ้าโอ้ยรังพึ่งเริ่มเทิมเลย
ดูน่ารักจัง ความน่ารัก
นี่อะไรเอ่ย
กระเป๋า
นี่อะไรเอ่ยกระเป๋าเอ่ยกระเป๋าเกียร์
นี่ค่ะ ลูกค้าน่ารักมาก
สิบวัน
หมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนับและแจ้งไปในโพสต์นะครับลูกค้า
เดี๋ยวนับแล้วเดี๋ยวหนูแจ้ง ใต้โพสต์นะคะ ลูกค้าดูซี่น่ารักมาก หรือว่าใครจะแบบ
อ่ะแล้วพี่จะพายจะเพื่ออะไร
ลูกค้า ได้เลย
เฮ้ยเด็กวัด
ได้เลย ลูกค้าคะงานน่ารักมากนะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถ F กันได้นะคะ
เฮ้ยสวยนี่สวย
แล้วแล้วใส่นี่นะ F กันได้เลยนะคะ ย้อนหลังก็ได้นะคะ หรือว่าอยากเปิดกระสอบเองนะคะ ตอนนี้เรามีไม่เยอะใช่ไหมคะพี่
มีกี่ มีกี่ใบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปนับให้นะคะว่ามีกี่ใบเนาะลูกค้าเดี๋ยวแจ้งใต้เมนต์นะคะ
อันนี้
ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับลูกนี้ลูกรีวิวที่แอดมินขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะคะโชว์กันแล้วทุกใบนะคะ
สวยนี่สวย
ลูกค้าดูย้อนหลังได้ค่ะ สนใจ F ย้อนหลังได้ถ้าทันนะคะ ก็เหลือสามสิบสาม
อ่า
ค่ะ วันนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ มีสินค้าอัปเดตเพิ่มเติม
เดี๋ยวนับแจงให้
หนูรบกวนเข้า Open Chat นะคะ จะได้ไม่พลาดกันด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ